สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับคอนเทนต์นี้ก็ย่อยง่ายสบายๆเนาะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการขายเพิ่มนะครับ buying mood mode นะขายเพิ่มได้ตังค์แบบง่ายๆนะครับแล้วก็ใช้ได้กับธุรกิจแทบจะทุกอย่างเลยนะครับสาย B2C เนี่ยบอกเลยว่าพูดให้ติดปากไว้นะครับได้ตังค์เพิ่มขึ้นแน่นอนครับ buying mood นะครับคืออะไรนะครับก็คืออารมณ์ซื้อที่ลูกค้าเนี่ยกำลังควักจ่ายตังค์ต้องบอกว่าอารมณ์ซื้อเนี่ยมันคือแทบจะสรุปทุกอย่างแล้วว่าเขาพอใจกับสิ่งที่เรานำเสนอนะครับแล้วเขาก็มีความชื่นชอบมีความต้องการถึงขั้นควักตังค์แล้วเนี่ยลองดูเหตุการณ์จากชีวิตประจำวันว่าคุณเจอ buying mood รอบตัวคุณอยู่แล้วไหมนะครับไปเซเว่นนะคุณเจออะไรบ้างถ้าเด็กเซเว่นที่ขยันขยันเนี่ยแล้วก็เขาแม่นยำเรื่องโปรโมชั่นใช่ไหมล่ะคุณหยิบอาจจะเป็นซื้อข้าวกะเพราหมูกรอบใช่ไหมฮะของ CP เขาก็จะมีการ upsell ตรงนั้นเลยตอนที่คุณจะจ่ายตังค์เช่นถ้าซื้อไข่เพิ่มเนี่ยมีส่วนลดนะคะคุณพี่เห็นไหมคุณก็อยู่ที่ว่าจะตอบตกลงหรือไม่ถ้าตกลงเนี่ยเห็นไหมได้ตังค์เลยโดยที่คุณยังไม่ได้พิจารณาซื้อไข่ด้วยซ้ำนะแต่เพราะว่าอารมณ์ตอนจะควักตังค์เนี่ยแหละนะครับแล้วมันมีการเชื่อมโยงเห็นไหมสินค้าเนี่ยมันเป็นของกินเหมือนกันนะครับตัวคุณก็รู้สึกว่ามันได้ส่วนลดด้วยอันนี้เริ่มคุ้นๆกันแล้วไหมล่ะครับหรือว่าเราไป McDonald's KFC ครับคำพูดติดปากของเด็กๆเนี่ยเขาจะพูดเลยว่า upsize ไหมครับคุณพี่นะครับเพิ่มตังค์อีกแค่เท่าไหร่ก็ว่าไป ไป Starbucks อย่างเงี้ยเราสั่งกาแฟอะไรเรียบร้อยแล้วคุณพี่รับเค้กด้วยไหมคะรับมัฟฟินด้วยไหมตัวนี้อร่อยเลยนะครับ แค่เนี้ยมันอยู่ในโหมดซื้ออยู่แล้วอ่ะมันจะทำให้เกิดการตัดสินใจ upsell ซื้อได้แบบทรงพลังมากๆนะครับอันนี้แหละคือที่มาของคำว่า buying mood นะครับมันก็จะใช้การ upselling ไปด้วยตอนที่ลูกค้าจะควักตังค์ซื้อนะครับจังหวะทองคำนะเรามาสรุปกันว่าใช้ตอนไหนบ้างก็ตอนแรกเลยครับที่กำลังจะควักตังค์ซื้อนี่แหละนะครับตอนที่ลูกค้าแบบโอเคเรียบร้อยแล้วเนี่ยอยากจะมีเคล็ดลับอีกนิดนึงว่า คุณต้องดูว่าคุณจะขายอะไรเพิ่มแล้วไอ้สิ่งที่จะขายเพิ่มเนี่ยมันจะต้องเชื่อมโยงกับตัวหลักที่เขาซื้อ อย่างเช่นว่าลูกค้าซื้อมือถือใช่ไหมลูกค้าซื้อเคสมือถือเพิ่มด้วยไหมครับหรือติดฟิล์มไปด้วยเลยจะได้แบบกันรอยเพราะว่ามือถือยังใหม่ ลูกค้าเขาก็จะเห็นด้วยว่ามันได้ทั้งประโยชน์แล้วก็มันตอบโจทย์ในเรื่องของสินค้าตัวหลักอย่างเงี้ยครับหรือว่าเราซื้อซอฟต์แวร์ใช่ไหมขายซอฟต์แวร์อะไรไปเนี่ย ลูกค้าได้ใช้ฟีเจอร์ตัวหลักอยู่แล้วแต่ถ้าลูกค้าเนี่ยอัปเกรดเพิ่มเติมอีกสักหน่อยเนี่ยจะได้เปิดฟีเจอร์แบบ Enterprise ซึ่งมันก็จะได้ประโยชน์ที่ชัดเจนแล้วก็มากขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยครับแล้วถ้าคุณจะพิเศษกว่านั้นเนี่ยอาจจะเติมเรื่องราคาให้ก็ได้ก็คือให้ส่วนลดไปด้วยมันก็จะยิ่งดึงดูดให้ลูกค้าเนี่ยจ่ายเพิ่มขึ้นนะครับหรือจะไม่ใช้ส่วนลดก็ได้นะครับอย่างเรื่องขายมือถือแล้วคุณแบบ ติดฟิล์มหรือขายเคสไปด้วยเนี่ยซึ่งเราไม่ได้พูดเรื่องส่วนลดก่อนเนี่ยก็จะขายในราคาเต็มได้อีกนะครับหรือว่าจังหวะที่น่าสนใจนะ ก็คือตอนลูกค้าลังเลอันนี้แปลกไหม ลูกค้ายังไม่ได้ตัดสินใจซื้อเลย แต่ว่าลูกค้ากำลังแบบเปรียบเทียบลังเลอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างนี้ ไอตอนลูกค้าตัดสินใจซื้อแล้วคุณ upsell อ่ะง่ายนะครับอันนั้นคือ buying mood สีเขียวจัดๆเลยแต่ทำไมครับผมถึงพูดว่าตอนที่ลูกค้าลังเลเนี่ยคุณควรจะใช้ buying mood แล้ว upsell ไปด้วยนะครับคือเวลาลูกค้าลังเลเนี่ยถ้าไม่ใช่เรื่องราคาหรือว่าเรื่องสเปคใดๆนะ มักจะเทียบกับคู่แข่งอยู่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยคุณบอกจังหวะในการ upsell ได้ เพราะว่าคุณมั่นใจว่าไอตอน upsell เนี่ย ลูกค้าจะได้อะไรมากกว่านะครับอย่างเช่นว่า ลูกค้าเนี่ยมาดูรถแล้วก็เทียบรุ่นกับรุ่นของเราแล้วก็มีของรุ่นคู่แข่งซึ่งมันเป็นรุ่นกลางๆใช่ป่ะ จู่ๆเนี่ยเขาลังเลอยู่คุณเสนอตัวท็อปเลย งงไหมเฮ้ยจู่ๆทำไมมาเสนอตัวท็อปซึ่งแพงกว่าด้วยนะ คือตัวท็อปเนี่ยมันจะมีเรื่องฟีเจอร์นี่แหละครับมีเรื่องคุณสมบัติมีเรื่องของออปชันเนี่ยที่มันเยอะกว่า คุณก็จะได้บรรยายไปว่าโอเคแบบถ้าลูกค้าลังเลเรื่องว่ามันไม่ต่างกันมากเนี่ยการพิจารณาพวกตัวท็อปเนี่ยมันจะทำให้ได้ประโยชน์นะครับในภาพรวมที่มากกว่า นะไอ้ส่วนของเรื่องนี้มันจะทำให้ลูกค้าเนี่ย เห็นความคุ้มค่านะผมใช้คำนี้คือนักขายก็ต้องอธิบายให้ละเอียดว่าตัวท็อปเนี่ยมันได้อะไรแบบพิเศษพิเศษจริงๆ เหมือนถ้ารถเบนซ์วันนี้รถถ้ารุ่น E-Class เนี่ยมันจะมีตัวรองท็อปมันจะเป็นรุ่นดีเซล ซึ่งตัวท็อปมันจะเป็นแบบตัว plug-in อย่างเงี้ยตัวท็อปเนี่ยที่ชัดเจนแล้วให้ได้มากกว่าคือสมรรถนะมันสูงกว่าถูกไหมแล้วก็เรื่องของออปชันภายในนะครับเรื่องของเครื่องเสียงที่มันดีกว่าอย่างเงี้ยหรือว่ามีซันรูฟ มีเรื่องของระบบแบบภายในอะไรที่มากกว่านะครับซึ่งตัวเนี้ยเซลล์ก็ต้องแบบบรรยายขายตัวฟีเจอร์ที่มันเด่นกว่าให้ได้นะครับแน่นอนว่ามันก็จะแบบ มีเรื่องของยอดขายที่เพิ่มขึ้นได้นะถ้าเกิดว่าคุณสามารถ มอบตัวเลือกที่มันแบบเป็นออปชันที่มากกว่าได้นะครับอันนี้มันก็คืออีกหนึ่งวิธีที่จะ upsell เนาะ หรือพูดง่ายๆก็คือ ตอนโดนเปรียบเทียบถ้าเป็นงาน B2B นะสมมุติว่า ลูกค้าเนี่ยเขาเทียบอะไรกันไปฟีเจอร์หรือว่า service พอๆกันเนี่ย จู่ๆคุณบอกว่าโอเคคุณจะขออัปเกรดฟีเจอร์ให้หรือว่าจะเพิ่มระยะประกันนะครับเพียงแต่เรื่องนี้ต้องให้ราคาพิเศษด้วยมีส่วนลดติดด้วย มันก็จะเห็นชัดๆเลยว่าคุณเพิ่มแบบเรื่องข้อเสนอให้มันมากขึ้นนะครับแล้วคุณให้ราคาพิเศษ นะครับคือราคามันเพิ่มขึ้นแหละแต่ว่าเราเติมไปเนี่ย เจตนาเราคือว่าเพิ่มฟีเจอร์กับเรื่อง service ให้มันเหนือกว่าแบบเห็นๆนั่นแหละครับนะราคามันสูงกว่าก็จริงเนี่ยแต่ถ้าเราอธิบายเขาดีๆในเรื่องของความคุ้มค่าอย่างเงี้ยจุดคุ้มทุนอย่างเรื่องประกันเนี่ยเราให้ยาวกว่าข้อดีก็คือไอ้หลังจากหมดประกันถ้าเทียบกับของเก่าเนี่ยไอ้ปีต่อมามันก็จะอุ่นใจขึ้นเพราะว่ามีอะไรเสียหายชำรุดเนี่ยบางทีค่าใช้จ่ายมันคุ้มกับค่าประกันไปแล้วอย่างเงี้ยครับมันก็จะทำให้คุณเนี่ยขายได้แพงขึ้นนั่นเองนะครับอันเนี้ยคือ จุดที่ควรจะใช้เรื่อง upsell นะครับ หรือตอนที่ลูกค้าเนี่ยมีโจทย์ก็ได้นะ สมมุติว่ามันเป็นการขายแนวขาย solution อันนี้มันจะซับซ้อนขึ้นมาแล้ว อย่างเป็นการทำบ้านอย่างเงี้ย สร้างบ้านทำบ้านเนาะ เราได้รับฟังโจทย์ความต้องการลูกค้าแล้วแหละ โอเค ถ้าเราเห็นว่าเราสามารถที่จะ เสนอตัว option เพิ่มไปได้ตรงเนี้ย หมายความว่าไงก็คืออย่างบ้านเนี่ยเขาอาจจะอยากได้ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำแบบนี้ใช่ไหม แต่จู่ๆเราเสนอเป็นแบบ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำอย่างเงี้ย ซึ่งราคามันขยับสูงกว่านะ แต่เราก็คุมงบไม่ให้มันโดดเกินไป แล้วเราก็บอกว่ามันตอบโจทย์ ได้มากกว่าอย่างเงี้ย จริงๆ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำมันตอบโจทย์ลูกค้าแล้วแหละ แต่ว่ามี 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำมีเพิ่มขึ้นเนี่ยมันตอบโจทย์เรื่องอะไรอีก เช่น ตอบโจทย์เรื่องห้องอเนกประสงค์นะครับ หรือว่าห้องน้ำที่มากขึ้นเนี่ย อาจจะได้ว่ามีห้องน้ำชั้นล่างด้วยอย่างเงี้ย ซึ่งแบบคนเฒ่าคนแก่สะดวกขึ้นเนี่ย คือจริงๆแล้ว อาจจะขึ้นไปเข้าห้องน้ำชั้นบนก็ได้ถูกปะเพียงแต่มันต้องขึ้นบันไดเนี่ยมันไม่ได้ลำบากหรอก แต่ว่าให้ลูกค้าลองนึกดูว่ามันจะต้องขึ้นลงขึ้นลงทุกวันเนี่ยอาจจะเหนื่อย การมีห้องน้ำด้านล่างเนี่ยมันก็ช่วยให้อะไรครับ สะดวกมากขึ้นอย่างเงี้ย ช่วยให้แบบใช้ชีวิตง่ายขึ้นเนี่ย อันเนี้ยมันคือการ upsell จากการเข้าใจความต้องการลูกค้า เพียงแต่เราขอ upsell buying mood ว่าเราเสนอมากขึ้น เพราะว่ามันจะให้เรื่องประโยชน์ที่เหนือกว่า อย่างนี้ก็ได้นะ คือไม่ผิดนะ คือนักขายเนี่ยจริงๆ อย่าไปติดกับคำว่า ตามงบประมาณลูกค้า งงไหม ตามงบก็คือว่าลูกค้าเสนอมา เฮ้ย คุณช่วยไป renovate ออฟฟิศผมทีอะผมมีงบ 500,000 แล้วเราทำ500,000เป๊ะเลย เป็นผมเนี่ยเราจะมีไพ่600,000ด้วย ทุกคนแปลกใจไหมทำไมแบบจู่ๆแบบควัก600,000มา เพราะเรากำลังจะบอกว่าเราจะเสนอ600,000เลย ทำไมอ่ะ เฮ้ย คุณเสนอต้อง600,000มันเกินเบอร์ไปหรือเปล่า มันเกินความต้องการหรือเปล่า ไม่ครับ 600,000เนี่ย มันเท่าความต้องการลูกค้าเนี่ยแหละ แต่ว่ามันพรีเมียมขึ้นหรือเปล่า เราให้ได้มากกว่าหรือเปล่า หรือวัสดุเราแบบพรีเมียม หรือว่าเฟอร์นิเจอร์เราดีกว่าหรือเปล่า หรือเรามีอะไร อเนกประสงค์ built-in ที่มันสวยงามหรือเปล่า อย่างเงี้ย แล้วเราก็เป็นเซลล์ที่อยากไปเล่าคุณสมบัติเพิ่ม เพราะเรากล้าที่จะขายแพงขึ้นถูกป่ะ อันเนี้ยมันจะทำให้คุณเนี่ยขายเขาเรียกว่า high ticket selling นะครับ high ticket ก็คือขายได้แพงขึ้น แล้วก็ไม่ได้ไปการที่จะไปฟันลูกค้าไม่ใช่นะ ไม่ใช่การบวกราคาไม่ใช่เลยครับ เพียงแต่เป็นการเสนอฟีเจอร์ เสนอ service อะไรให้มันเจ๋งขึ้นให้มันดีขึ้น จนเราเนี่ยสามารถที่จะเหมือนโน้มน้าวนั่นแหละครับ เราให้ข้อมูลที่ถูกต้องให้ลูกค้าได้ทดลองทดสอบ หรือว่าได้มีส่วนร่วมด้วยตัวเองเนี่ยจนลูกค้าเข้าใจว่าจริงๆ ถ้าจ่ายแพงกว่านี้ขึ้นนะ เขาได้ทั้งความคุ้มค่า เขาได้ทั้งประโยชน์ใช้สอยอะไรที่มันแบบดีกว่าแน่นอนอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือเรื่อง upselling นะที่เอาไปใช้ได้เลยทั้งขาย B2B B2C นะครับ B2B ก็ง่ายๆ มันจะต้องแบบ ชี้แจงด้วยเหตุด้วยผลหน่อย อย่างเมื่อกี้เรื่องการ renovate office เนี่ยมันจะต้องมีรายละเอียดหน่อยว่าถ้าคุณขายแพงเนี่ยลูกค้าได้อะไรบ้างนะครับ ก็ฝากท่านนักขายนะครับว่าเมื่อจะใกล้ปิดการขายได้แล้วเนี่ยจริงๆอ่ะคุณมีโอกาสที่จะขายเพิ่มได้ทุกวินาทีครับ ขอเพียงคุณแบบคิดมาก่อนว่าคุณตั้งใจจะขายอะไรเพิ่ม แล้วคุณแบบทำให้ลูกค้าเข้าใจว่าถ้าเขาได้เพิ่มเนี่ยชีวิตเขาจะดีขึ้น การลงทุนเขาจะคุ้มค่าขึ้นครับ รับรองว่าคุณได้ยอดขายเพิ่มแบบง่ายๆเลยครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามกูนี่แหละเซลล์ร้อยล้านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ทุกช่องทางครับ Facebook YouTube TikTok นะครับ แล้วก็บทความกับคลิปเนี่ยอัปเดตทุกวันเลย หรือถ้าใครสนใจเรื่องเทคนิคการขายนะทั้ง B2B B2C นะครับ เดือนหน้าเปิดแล้วนะครับ วันที่ 26-27 กรกฎาคมนะครับ 2 วันเต็ม ถ้าสนใจก็ติดต่อมาหลังไมค์ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยครับ